สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววริษา ณ ระนองนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่อง Cloud Computing ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือส่วนประกอบของ Cloud Computing นะคะ ต่อไปเราก็มาดูกันว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้นะคะ Client คืออุปกรณ์สำหรับเข้าใช้งาน Cloud Computing เช่น Mobile Service คือบริการต่างๆที่เปิดให้บริการบน Cloud Computing เช่น Web Service Application คือบริการซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่เปิดให้ใช้งานบน Cloud โดยที่ผู้ใช้บริการไม่จำเป็นต้องลงซอฟต์แวร์บนเครื่องของตัวเองนะคะ อาจมีการใช้งานร่วมกับ Service ด้วย Infrastructure นะคะ คือโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับกับระบบ Cloud โดยใช้ร่วมกับเทคโนโลยี Virtualization ค่ะ Platform คือเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้งาน โดยอาจจะเลือกจาก Open Source หรือ Open System ที่มีหลากหลายในท้องตลาด Storage เป็นปัจจัยหลักในการให้บริการ โดยอาจจะให้บริการพื้นที่จัดเก็บข้อมูล หรือรวมไปถึงการบริการด้านระบบฐานข้อมูลด้วยค่ะ Standard คือระบบ Cloud Computing เป็นระบบที่สร้างจาก Open Source หรือ Open System เป็นหลักควรเลือก Standard ต่างๆ ที่สามารถปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายได้ง่ายค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า Cloud Computing คืออะไรนะคะ Cloud Computing เป็นการเข้าใช้บริการจากระบบคอมพิวเตอร์ผ่านทางการออนไลน์ค่ะ โดยที่ผู้ใช้บริการไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามีทรัพยากรมากน้อยแค่ไหน หรือคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่ที่ใด ไม่ต้องสนใจเรื่องการจัดการทรัพยากรนะคะ โครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีนั้นๆ ตัวอย่างที่ได้เห็นชัดคือระบบอีเมลฟรีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google Mail หรือ Yahoo Mail เป็นต้นค่ะ Cloud Computing เป็นลักษณะของระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในรูปแบบการกระจายตามพื้นที่ต่างๆ มีการเชื่อมต่อกันเป็นระบบคลัสเตอร์ ผ่านการจัดสรรทรัพยากรด้วยเทคโนโลยี Virtualization เพื่อให้ตอบสนองงานบริการต่างๆนะคะ ให้รองรับกับจำนวนผู้ใช้งานจำนวนมากที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ รวมถึงมีระบบการจัดทรัพยากรต่างๆ ให้เหมาะสมกับผู้ใช้บริการประเภทต่างๆ ได้ด้วย ซึ่งสอดคล้องกับแนวความคิดว่า Software as a Service ค่ะ ต่อไปมาดูประโยชน์ของ Cloud Computing นะคะ 1. เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องนำงานกลับมาทำที่บ้านหรือเดินทางบ่อยๆ 2. ไม่ต้องไปติดตั้งโปรแกรมลงในคอมพิวเตอร์ค่ะ เลิกใช้แผ่นผีกันเสียทีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อโปรแกรมลิขสิทธิ์ที่แสนแพง 3. มีบริการและแอปพลิเคชันที่หลากหลาย 4. ความปลอดภัยของข้อมูลค่อนข้างสูงค่ะ หมดกังวลถ้าเกิดวันหนึ่งคอมพิวเตอร์ของคุณพังขึ้นมานะคะ 5. ข้อมูลของคุณก็ยังคงอยู่บนก้อนเมฆ 6. ทำลายแผนที่กั้นระหว่างระบบปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็น PC หรือ Mac ก็ทำงานร่วมกันได้ 7. รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างชนิดกันก็สามารถเข้าถึงข้อมูลแบบเดียวกันได้ค่ะ ต่อไปมาดูลักษณะเด่นของระบบคลาวด์กันนะคะ 1. ประหยัดงบประมาณด้วยค่ะ 2. ไม่จำกัดสถานที่ในการใช้งานและอุปกรณ์ค่ะ 3. สามารถจัดการหรือปรับเปลี่ยนระบบได้ง่าย 4. ทำงานต่อเนื่องได้ตลอดเวลา แม้เครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายจะล่มไปบ้างนะคะ 5. มีระบบการรักษาความปลอดภัยเพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถมั่นใจในการใช้งานได้ค่ะ 6. สามารถปรับปรุงระบบหรือซ่อมแซมได้ง่าย เพราะใช้จัดการจากส่วนกลางทั้งหมดเลยค่ะ เรื่องที่ต้องคำนึงถึงนะคะ คืออาศัยอินเทอร์เน็ตในการใช้งาน Good Service ดังนั้นการทำงานจะช้าหรือเร็ว จึงขึ้นอยู่กับความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ผู้ให้บริการ Good Service มีการเรียกจัดเก็บค่าใช้บริการ แต่ก็ไม่ถึงกับแพงมากมายนะคะ เมื่อเทียบกับประโยชน์ที่ได้รับ แต่แน่นอนว่าการให้บริการฟรีก็มีเช่นกัน แต่อาจจะจำกัดพื้นที่หรือความสามารถบางประการค่ะ คำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับ Cloud Computing นะคะ คือคำว่า Cluster Network ค่ะ คือการนำคอมพิวเตอร์หลาย ๆ ตัวนะคะ มาเชื่อมต่อกันเพื่อให้ทำงานเหมือนเครื่องใหญ่หลายเครื่องค่ะ ต่อไปคือคำว่า Virtualization ค่ะ คือเทคโนโลยีที่ช่วยเปลี่ยนคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องไปเป็นระบบจำลองเสมือนจริงค่ะ นี่ก็คือภาพโดยรวมของ Cloud Computing ค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะ ดิฉันหวังว่าสิ่งที่ดิฉันนำเสนอไปในวันนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาเกี่ยวกับ Cloud Computing นะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ